อันนี้คงอีกสักพักนะผู้ชมนะ เครื่องดูดน้ำของเรา ไม่ใช่เครื่องดูดน้ำถังดูดน้ำของเรา เพราะว่า เนี่ย กินหน่อยครับ กินหน่อยครับ ขอกินหน่อยครับ เห็นไหม สวัสดีจ้า สวัสดีเด้อ เป็นอีกหนึ่งเช้าที่ชุ่มฉ่ำนะผู้ชมนะ ดูนะครับ นี่คือน้ำ น้ำที่ขังข้างบ่อปลานะครับ นี่บ่อปลาคาร์ฟนะ นี่บ่อปลาปลารวมนะครับ แล้วก็นี่บ่อปลาทองนะ ปัญหาหนึ่งของบ่อปลารวมก็คือเนี่ยผู้ชมผู้ชมสังเกตเห็นน้ำตรงนี้ไหมนะครับ คือผมตื่นมาเนี่ย น้ำเต็มนี่เลยนะครับ เต็มนี่เลย เพราะว่าผมทำ ทำจุดน้ำล้นไว้แค่ เนี่ยจุดเล็กๆจุดนี้จุดเดียวนะครับ คราวนี้ ด้วยความที่หลังคามันเป็นระแนงแบบนี้นะผู้ชม มันโดนแดดได้นะครับ เพื่อให้ปลาเขามีสีสันที่สวยงาม แต่ว่าข้อเสียก็คือถ้าเกิดฝนตกหนักมามากๆเนี่ย น้ำมันก็ลงเหมือนกันนะผู้ชมนะ มันอาจจะลงไม่เยอะนะครับ แต่ว่าพอ มันตกฝนมันตกต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนเนี่ย น้ำก็ล้นได้นะครับ โชคดีที่ผมมีอุปกรณ์ตัวนี้ผู้ชม ผู้ชมไอ้ถังไอ้ถังดูดน้ำตัวนี้ได้ไหมผมกำลังดูดน้ำออกจาก บ่อตัวนี้นะครับ โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าก็คือใช้ถังดูดน้ำตัวนี้แหละผู้ชมเนี่ยถังดูดน้ำตัวนี้แหละ คราวนี้ อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะมาย้ำเตือนกันนะผู้ชมนะ คือ เวลาฝนตกอย่างเงี้ยนะครับ ผู้ชมดูนะผู้ชมดูนี่นะ คือน้องปลาน่ะนะครับ ไม่ว่าจะฝนตกหรือแดดออกอะไรยังไง หรือจะอากาศเปลี่ยนแปลงแค่ไหนนะครับ น้องปลาเขาจะมาขอเราแบบนี้แหละผู้ชมเนี่ยน้องก็จะมาขอแบบนี้เห็นไหม กินหน่อยครับ กินหน่อยครับ ขอกินหน่อยครับ เห็นไหม น้องน้องเขาจะมาขอกินอย่างนี้นะครับ แต่สิ่งที่เรา ห้ามเด็ดขาดนะผู้ชมนะ คือห้ามใจอ่อนนะครับ ผู้ชมฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับอุณหภูมิน้ำสวิงแบบนี้ เราห้ามให้อาหารน้องเด็ดขาดเลยนะ ทนนะครับ ทนนะผู้ชมนะ ทนนะ แล้วก็เดี๋ยว ต้องเอาน้ำนะครับ มาเติมใส่บ่อนี้ นิดๆอ่ะ เปิดหยดๆไว้ตลอดนะครับ ให้น้ำมันลดออกไปตรงท่อนั้นน่ะ ครับ เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเปิดน้ำทิ้งไว้นะครับ ให้น้ำมันลดออกท่อนี้ เป็นการลดน้ำเพื่อช่วยนะครับ ช่วย ให้ปลาเขามีโอกาสรอดที่มากขึ้นจากอุณหภูมิที่มันเปลี่ยนแปลงกระทันหันแบบนี้นะครับกลับมาที่บ่อนี้ แล้วถามว่าบ่อปลารวมแบบนี้ปลาสอด ปลาหางนกยูง ปลาบอลลูน อะไรพวกนี้เป็นปลาที่ไม่ต้องใช้ออกซิเจนก็จริงนะครับ แต่ว่า ถามว่าในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิสวิงแบบนี้ ถ้าเรามีออกซิเจนมาใส่ได้ไหม ได้นะครับ และดีมากๆเลยเหมือนกันนะผู้ชมนะ คือน้องปลาพวกนี้เขาจะแข็งแรงกว่า ปลาทอง ปลาคาร์ฟเขาสามารถทนทน อุณหภูมิที่สวิงได้มากกว่าก็จริง แต่ว่า เขาก็ยังอ่อนแอต่อสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอยู่ดีนะครับ ดังนั้นการเพิ่มออกซิเจนให้กับน้องปลา ในช่วงเวลาที่อากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ ก็เป็นการช่วยน้องปลาได้ไม่ว่าจะเป็นปลาอะไรก็ตามนะครับ อุ้ย ปลาคาร์ฟกระโดดนะครับ เพราะว่า คือธรรมดาผู้ชมฝนมันตกต่อเนื่องแบบนี้น้องเขาจะมีการไล่ไข่กันนะครับ เนี่ยเนี่ยผู้ชมเห็นฟองพวกนี้ไหม เนี่ยคือมีกลิ่นด้วยนะครับ เป็นกลิ่นฉุนๆของน้ำเชื้อ คือปลาเขาจะไล่ไข่กันตอนกลางคืนเวลาฝนตกนะครับ ทำให้ น้ำก็จะแย่นะครับ เราก็ต้องเปิดน้ำล้นน้ำในบ่อปลาคาร์ฟเหมือนกันนะครับ อันนี้คงอีกสักพักนะผู้ชมนะ เครื่องดูดน้ำของเรา ไม่ใช่เครื่องดูดน้ำถังดูดน้ำของเรา เพราะว่า เนี่ย รูมันเล็กมากๆนะครับ พอรูมันเล็กเนี่ยก็คงใช้เวลาสักพักนึง กว่าที่ระดับน้ำจะลดลงมา แต่ก็ได้ประมาณนี้แหละผู้ชมได้ประมาณนี้แหละผมคงลดไปเยอะแหละ คงลดไปเยอะเลย เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝนนะครับ ผมไม่รู้ว่าฝนมันจะตกหนักจนน้ำมันเต็มขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมลดไปเยอะๆแล้วกัน ก็ไงฝากไว้แค่นี้นะผู้ชมนะ สวัสดีเด้อเด้อจะเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอนะครับ ขอนะครับ ขอกินข้าวนะครับ ผมอยากครับผม